เอาเอาเออกัดเอากัดไอ้มดแดงกัด เออเอา เอาเอา มานะครับคือทำเป็นช็อตสั้นๆหลายครั้งแล้วนะครับงวดนี้มาทำเป็นวิดีโอยาวๆสักทีเนาะ คือเนี่ยไอ้เจ้ามดแดงนะครับเขาเห่าบอกๆแล้วก็ดูก็ขุดรูนี่ คือตัวมังกรมันอยู่ในนี้นะครับ จะบอกว่าเลยว่าอยู่แน่นอนนะครับในนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอา ด้าม ด้ามจอบนี้นะครับแย่เนาะมาดูนะครับ ดูที่มันจะออกตรงไหนนะครับ ก็ อามันเคยกัดให้ดูแล้วนะครับทีนี้ อามันเขารีบตายไปก่อนเนาะแต่ว่าไอ้มดแดงเนี่ยยังกัดยังกัดตัวมังกรนี่ไม่เป็นนะครับ นี่นะครับมัน นู่นนู่นลงน้ำไปแล้ว <laughs> ลงน้ำไปแล้วไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับคือนาทีกว่าๆเองนะครับนะครับ อ่ะลงน้ำไปแล้วนาทีกว่าๆเองนะครับไม่รู้ว่าเห็นทันไหมนะครับ ลงน้ำไปแล้วลูกนั่นน่ะโดดลงน้ำไปต้องไอ้มดแดงอยู่ โดดลงน้ำไปแล้ว นี่นะครับ คือโดดลงตรงเนี้ยนะครับคือตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับเท่าข้อมือนะครับลงน้ำไปแล้วไอ้มดแดงร้อนเอามดแดงก็ลงไปน้ำเอาลงไปอีก ลงไปลึกๆ คือไอ้เมื่อก่อนอาเขาอยู่อาเขาก็ ไอ้เกมอนนะครับดึงหางนะครับ ไอ้คนเล็กดึงคอไว้นะครับมังกรอย่างเงี้ยนะครับเขามาอยู่ เขาจะเข้าไปซ่อนหรือเข้าไปไข่อย่างนี้อย่างนี้นะครับ หมาผมไม่เจอนี่เขาก็พากันกัดกันแต่ไอ้มดแดงนี่มันมายังเล็กอยู่มันกัดไม่เป็นนะครับ คืออามันเขาก็รีบตายไปก่อนเนาะมีคนมาเบื่อยาแล้วก็กินยาเบื่อไปตายทั้งสองตัวของผมนะครับ มาดูอีกครั้งนะครับ มาดูว่าผมจะ ถ่ายทันไหมมีตัวนะครับนี่เอาเอาเออกัดเอากัดไอ้มดแดงกัด เออเอา เอาเอาตกน้ำไปเลย <laughs> เอานะครับเขาเริ่ม เขาเริ่มกัดได้แล้วนะครับมังกรเนาะตัวมังกรข้าบ้านผมเรียกมังกรนะครับ อืม ผมเพิ่งจับไม้เนี่ยนะครับ แหย่มันก็ออกเลยเนาะนี่ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเมื่อเช้านี่ถ่ายไม่ทันนะครับมันมันโดดเร็วเนาะอันนี้มันคาบตัวได้เนาะมันโดดไปหาไอ้จมูแดงเนาะ ก็ ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูไปนะครับว่าเขาเริ่มจะกัดเป็นแล้วนะครับเมื่อก่อนอาเขาสอนไว้นะครับแต่ว่าตัว ตัวเจ้ามดแดงเนี่ยมันมาที่หลังนะมันมามันมาหลาเกินนะครับ มันเลยมันเลยกัดไม่เป็นนะครับมันยังเด็กอยู่เนาะนะครับ ก็ มันออกเร็วไปหน่อยนะครับวันนี้ยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยมันจะออกเร็วนะครับก็ ของผมจะปักไม้อย่างนี้ไว้ทั่วๆไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในในในป่าต้นปาล์มผมเนี่ยตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่งได้เนาะเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับผมก็ ตีหนึ่งตีสองผมก็จะมาเดินรอบๆบ่อผมอย่างเงี้ยนะครับ ปิดไฟแล้วผมก็เดินมาเนาะนะครับอย่างเงี้ยนะครับทุกวันนะครับเดินดูเครื่องมือด้วยดูเฝ้ากุ้งด้วยนะครับแล้วก็ ไม้พวกนี้ผมจะปักไว้อย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ยนะครับ ผมไว้ตีงูเห่านะครับ ก็บอกเลยครับผมไว้ตีงูเห่านะครับจะปักไว้อย่างเงี้ยสามสิบเมตรอันสามสิบเมตรอันนะครับไว้ตีงูเห่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ